สวัสดีคุณผู้ชม ดี เอ็ม ซี ค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ DMC News ประจำวันเสาร์ที่ ยี่สิบสาม มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า สวัสดีคุณผู้ฟัง ดี เอ็ม ซี ผ่านสถานีวิทยุชุมชนคนคลองสาม เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสองจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ นอกจากนี้คุณผู้ชมยังสามารถติดตามข่าวสารงานบุญย้อนหลังได้ที่แฟนเพจ DMC News หรือร่วมส่งกิจกรรมข่าวสารงานบุญมาได้ที่ ที วี ดี เอ็ม ซี นิว แอท จีเมล ดอท คอม ค่ะ สำหรับข่าวแรกในวันนี้ พุทธบุตรธรรมยาตรากว่า หนึ่งร้อยหกสิบ รูป พร้อมด้วยอาสาสมัครวีต่างๆ และเด็กดีวีสตาร์ร่วมพัฒนาและทอดผ้าป่าณวัดสุขวัฒนาราม จังหวัดนครปฐมค่ะ สำหรับการพัฒนาวัดสุขวัฒนารามได้เริ่มขึ้นในช่วงบ่ายของวันที่ ยี่สิบสอง มกราคมที่ผ่านมา โดยพุทธบุตรธรรมยาตราพร้อมด้วยอาสาสมัคร We Care We Clean We Move นักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐม และเด็กดีวีสตาร์จาก สี่ โรงเรียนประกอบด้วย โรงเรียนวัดใหม่สุคนธาราม โรงเรียนบ้านคลองกระจัน โรงเรียนวัดศรีมหาโพธิ์ โรงเรียนวัดสุขวัฒนารามกว่า สองร้อยสี่สิบ คน ได้มาร่วมกันทำความสะอาดรอบอุโบสถ กวาดใบไม้บริเวณวัด เก็บเศษเพชรพลอย ทำความสะอาดขัดหอระฆังและในครั้งนี้ได้รับความอนุเคราะห์รถดับเพลิงจากเทศบาลเมืองท่าโขงจังหวัดปทุมธานีมาอำนวยความสะดวก ฉีดน้ำแรงดันสูงระหว่างที่มีการขัดทำความสะอาดศาสนสถานต่างๆ ซึ่งบรรยากาศในวันนี้แต่ละรูปแต่ละท่านต่างร่วมทำความสะอาดกันอย่างขมักเขม้นสามัคคี เพราะการได้ทำความสะอาดศาสนสถานภายนอกยังเป็นการชำระล้างจิตใจภายในให้ใสสะอาด ในขณะที่เรารับบุญจะทำให้ใจผ่องใสเหมือนขจัดสิ่งไม่ดีออกจากใจ และยังได้เห็นความร่วมมือของทุกฝ่าย ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้การพัฒนาวัดสำเร็จในเวลาอันรวดเร็ว
เพราะพระสงฆ์ก็เป็นเนื้อนาบุญของโลกนะ ถ้ายางไปที่ไหนก็ที่นั่นก็สงบร่มเย็น ฉะนั้นมาวัดสุขวัฒนารามบางระกำก็คงสงบร่มเย็นไปตามที่เราได้ตั้งใจไว้ ฉะนั้นก็ปลื้มใจ เพราะว่าเรามีวัดก็ต้องมีพระนะ เมื่อมีพระแล้วก็ โยมมองเห็นก็ปลื้มใจ นานๆได้มีโอกาสทำความสะอาดวัด วัดก็ต้องสะอาด มันเป็นเครื่องวัดจิตใจด้วยนะ จิตใจเราด้วยเนี่ยวัด วัดจิตใจญาติโยมวัดจิตใจพระวัดจิตใจต่างๆจึงเรียกว่าวัด ฉะนั้นเมื่อวัดนี่ก็คือ เป็นอารามที่อยู่ของพระสงฆ์ทำให้สงบร่มเย็น มีความสุขสงบสนุกสบายสบายอกสบายใจ โยมเห็นพระ มาอยู่เต็มวัดก็ปลื้มใจนะ
ห หลังจากนั้นได้ประกอบพิธีทอดผ้าป่าสามัคคี โดยนายสมเกียรติสุนทรอำไพ ประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลบางระกำ เป็นประธานฝ่ายฆราวาส อัญเชิญผ้าป่าเวียนประทักษิณรอบอุโบสถสามรอบ ก่อนที่จะเคลื่อนขบวนผ้าป่าสามัคคีไปยังศาลาการประเรียนชั้นสอง โดยประธานฝ่ายฆราวาสได้จุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัย คณะเจ้าภาพและสาธุชนร่วมกันกล่าวคำอาราธนาศีลห้า กล่าวคำถวายผ้าป่า จากนั้นนายสมเกียรติสุนทรอำไพ ประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลบางระกำ ได้น้อมนำผ้าป่าถวายแด่ท่านประธานสงฆ์ ส่วนสาธุชนก็ได้ร่วมกันถวายต้นผ้าป่าแด่คณะสงฆ์ ในการนี้พระครูพิทักษ์สุภวัฒน์ รองเจ้าคณะอำเภอบางเลน เจ้าอาวาสวัดสุขวัฒนาราม ได้นำคณะสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่แผ่นดินและผู้ที่มาร่วมงาน ก่อนที่คณะเจ้าภาพจะได้ร่วมกันกล่าวคำถวายจตุปัจจัยสี่และน้อมนำไทยธรรมถวายแด่คณะสงฆ์จำนวน สิบห้า รูป
นะครับได้ให้เกียรติกับผมเป็นประธานในการทอดพระป่าสามัคคีนะครับเพื่อนำทรัพย์ที่ได้รับนี้นะครับมาทำประโยชน์ให้กับชุมชนนะครับนะได้ก่อเกิดประโยชน์มากมายกับเป็นการร่วมทำความดีนะครับร่วมกันซึ่งสิ่งที่เห็นนี้ต้องว่าเป็นสิ่งที่ยากมากที่คนหลายๆท้องที่กับอยู่ห่างไกลนะมีโอกาสได้มาพบมาเจอนะครับได้มาพบกันถือว่าทุกคนนั้นมีศรัทธาก็ถือว่าเป็นบุญใหญ่อย่างยิ่งที่ผมในนะบอกว่าหกสิบปีในชีวิตก็เพิ่งครั้งนี้ที่ได้มีโอกาสนะครับก็หวังเหลือเกินว่าสิ่งที่กระทำซึ่งคุณงามความดีต่อไปนี้นะจะเป็นพลังแห่งคุณงามที่ทำให้ก่อเกิดเรื่องความสำเร็จ พระพุทธศาสนาจะยืนหยัดอยู่ได้ก็เพราะพี่น้องพระพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย ได้ร่วมกันจะลงพระพุทธศาสนาทำความดีร่วมกันนะครับนะ
ส่วนบรรยากาศที่วัดบางน้อยในจังหวัดนครปฐม คณะพุทธบุตรธรรมยาตรากตัญญูบูชา มหาปูชนียาจารย์พระผู้ปราบมารอนุสรณ์สถานเจ็ดแห่ง ก็ได้พัฒนาวัดร่วมกับนักเรียนและประชาชนในพื้นที่ค่ะ พุทธบุตรธรรมยาตรากตัญญูบูชา มหาปูชนียาจารย์ อนุสรณ์สถานเจ็ดแห่งกว่า สองร้อยสามสิบ รูป ได้ธรรมยาตรามาพัฒนาวัดบางน้อยในจังหวัดนครปฐมร่วมกับนักเรียน วีเคียและประชาชน ร่วมกันฟื้นฟูพระพุทธศาสนา ด้วยการทำความสะอาดพื้นที่รอบวัด กวาดใบไม้บริเวณลานวัด เช็ดถูศาลาและอุโบสถ ซึ่งทุกท่านที่มาร่วมกันทำกิจกรรมในครั้งนี้ มีความตั้งใจที่จะพัฒนาวัด ทำให้ศาสนสถานเกิดความงดงาม การที่บ้านวัดโรงเรียนเป็นหนึ่งเดียวกัน เพราะว่าสังคมจะดีได้ทั้งสามส่วนนี้ต้องประสานร่วมกัน วัดทุกวัดถือเป็นของชาวพุทธ ชาวพุทธก็ต้องมีความรักวัดทุกวัด เพราะฉะนั้นเราต้องมาช่วยกัน ดูแลทนุบำรุงและร่วมกันรักษาพระพุทธศาสนาเอาไว้ ภาพเหล่านี้เมื่อใครได้พบเห็นจะมีความสุข การที่เยาวชนตัวเล็กๆได้มาร่วมทำกิจกรรมพัฒนาวัด ถือเป็นการฝึกฝนอบรมยกระดับจิตใจให้เป็นผู้ให้ ให้เขาเหล่านั้นได้เห็นคุณค่าและเกิดแรงศรัทธา ในการที่จะรักษาพระพุทธศาสนาเอาไว้ไม่ให้สูญหาย และหวังว่าต่อไปเด็กๆเหล่านี้จะเป็นผู้พลิกฟื้นฟูโลกให้สว่างไสวต่อไป
การที่นักเรียนได้มาร่วมพัฒนาวัดจะทำให้ ชุมชนนะคะ แล้วก็ผู้ปกครอง ได้เห็นว่านักเรียนเนี่ยนะคะ ได้มีการเสียสละ ที่จะได้ทำงาน ซึ่งวันนี้อากาศก็ร้อนมากนะคะ แต่ว่านักเรียนพระแล้วก็ ผู้นำชุมชนแล้วก็ชุมชนต่างๆ ได้ร่วมกัน ทำความสะอาดบริเวณวัด ด้วยความขยันขันแข็งนะคะ ก็จะทำให้ สังคมของเราเนี่ยนะคะ ได้ มีความ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เสียสละ ต่อชุมชนค่ะ การมาช่วยทำความสะอาดวัดก็ถือว่ามาเป็นการช่วยสืบทอดพระศาสนาด้วยเหมือนกันค่ะ ไม่ใช่ว่าการแค่ทำบุญใส่บาตรอย่างเดียวนะคะ การมาช่วยกันพัฒนาวัดก็ถือว่าเป็นการสืบทอดพระศาสนาด้วยเหมือนกันค่ะ
และช่วงเย็นได้จัดพิธีทอดผ้าป่าสามัคคีในโครงการธรรมยาตรา กตัญญูบูชามหาปูชนียาจารย์ พระผู้ปราบมารอนุสรณ์สถานเจ็ดแห่ง ในดำริพระเดชพระคุณพระเทพยานมหามุนี หลวงพ่อธรรมชโยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อทำนุบำรุงวัด และให้ชุมชนมาร่วมกันฟื้นฟูพระพุทธศาสนา โดยในครั้งนี้ได้รับความเมตตาจากพระอาจารย์เสถียรอินทปาโร วัดบางน้อยในเป็นประธานสงฆ์ ได้รับเกียรติจากคุณชัยกิจศรีอินกิจ ผู้ใหญ่บ้านหมู่ สิบเอ็ด ตำบลบางหลวง และคุณจิรพรสินส่ง เป็นประธานทอดผ้าป่าได้นำกล่าวคำถวายผ้าป่า ซึ่งการทอดผ้าป่าในครั้งนี้ เกิดจากความร่วมแรงร่วมใจกันระหว่างบ้านวัด โดยการนำของพระเดชพระคุณพระเทพยานมหามุนีหลวงพ่อธรรมชโย เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย ที่ได้ร่วมบุญทอดผ้าป่าในครั้งนี้ด้วย หลังจากทอดผ้าป่าเสร็จทางคณะสงฆ์ได้ร่วมกันสวดธรรมนิยาม เพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับผู้วายชน ซึ่งสร้างความปลื้มปิติให้กับประชาชนที่มาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ค่ะ
วันนี้มีกิจกรรมที่วัดบางน้อยผมถือว่าในชุมชนถือว่าดีเลยดีมากๆเพราะโอกาสนี้จะไม่ค่อยมีง่ายๆ ชาวบ้านประชาชนทั่วไปคือจะไม่ต้องถอยหลัง ส่วนมากก็คือว่าจะไม่ค่อยนับถือกันเยอะ ใช่ไหม แต่ถ้าวันนี้มีวันนี้ ชุมชนเข้มแข็ง พระภิกษุสงฆ์มาดูแลช่วย ให้ความช่วยเหลือในวัด ถือว่ามันน่าภูมิใจอะ ดูแล้วมัน มันสบายใจเย็นใจดีแล้วความสามัคคีมันก็ ก็ดีเลยครับ
สำหรับกำหนดการธรรมยาตรากตัญญูบูชา มหาปูชนียาจารย์พระผู้ปราบมารอนุสรณ์สถานเจ็ดแห่งในวันพรุ่งนี้ วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จะมีพิธีตักบาตรพระ หนึ่งพันห้าร้อย รูป ตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาเป็นต้นไป และช่วงบ่าย พุทธบุตรจะเดินธรรมยาตราที่อนุสรณ์สถานคลองบางนางแท่น อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐม ในโอกาสนี้จึงขอเรียนเชิญผู้มีบุญทุกท่านร่วมพิธีตักบาตรและถวายการต้อนรับพุทธบุตรธรรมยาตรา หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด รูป ตามสถานที่และเวลาดังกล่าว สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง แปด สาม หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ หรือค้นหาข้อมูลได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ดี เอ็ม ซี ดอท ที วี ค่ะ คุณผู้ชมคะวันนี้ DMC News มีข้อเสนอแนะสำหรับสาธุชนที่จะร่วมงานต้อนรับพุทธบุตรธรรมยาตราณอนุสรณ์สถานคลองบางนางแท่น มาให้รับทราบเพื่อเป็นแนวทางในการปฏิบัติกันค่ะ สำหรับการร่วมพิธีต้อนรับพุทธบุตรธรรมยาตรา ณ อนุสรณ์สถานคลองบางนางแท่น เนื่องจากพื้นที่ร่วมงานเป็นที่กลางแจ้งไม่มีร่มเงา กรุณาเตรียมร่มอุปกรณ์กันแดดและที่รองนั่งไปด้วย เนื่องจากพื้นที่จอดรถมีจำกัดและถนนคับแคบ ดังนั้นการเดินทางมาร่วมงาน หนึ่ง งดนำรถส่วนบุคคลมาร่วมงาน ให้รวบรวมหมู่คณะจัดรถตู้มาร่วมงานแทน สอง กรุณาเดินทางมาถึงพื้นที่ก่อนเวลา สิบห้านาฬิกา สาม เมื่อมาถึงพื้นที่ให้จอดรถในลานจอดที่กำหนดไว้ แล้วเดินเท้าเข้าพื้นที่จัดงาน สี่ งดจอดบนไหล่ทาง ไม่ขับรถสวนเลนหรือทำผิดกฎจราจร ห้า สาธุชนที่ไปร่วมงานทั้งขาเข้าขาออก ให้เดินชิดริมทาง ไม่ควรเดินเต็มถนน ศูนย์ปฏิบัติธรรมภาคใต้จังหวัดสงขลา ได้จัดพิธีบุพเปตพลีเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แก่ผู้ที่ล่วงลับไปแล้วค่ะ เมื่อเร็วๆนี้ณศูนย์ปฏิบัติธรรมภาคใต้อำเภอบางกล่ำจังหวัดสงขลาได้จัดพิธีบุพเปตพลีอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้แก่ผู้ที่ล่วงลับไปแล้วนำโดยพระพรหมสรรอภิวัฒโนได้แสดงธรรม พร้อมทั้งนำคณะสงฆ์สวดธรรมนิยาม อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้แก่ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว โดยมีกัลยาณมิตรทกลรัตน์ขวัญลิขิตเป็นผู้แทนจุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัย และหน้ารูปผู้ล่วงลับ จากนั้นอุบาสกอุบาสิกาได้น้อมถวายผ้าอาบน้ำฝน และผ้าไตรไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ก่อนที่จะได้ร่วมกันปล่อยปลาจำนวน ห้าสิบ กิโลกรัม ณ วัดชนทลาวาส อำเภอบางกล่ำ จังหวัดสงขลา ภายหลังเสร็จสิ้นพิธีกรรม ทุกท่านต่างปลื้มปิติเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาสั่งสมบุญร่วมกันในครั้งนี้ คุณผู้ชมคะวันนี้ DMC News มีภาพบรรยากาศกิจกรรมงานบุญในต่างประเทศมาให้รับชมกันค่ะ ติดตามได้ใน World News ค่ะ
ศูนย์ปฏิบัติธรรมบาเรนได้จัดงานบุญเนื่องในวาระวันคล้ายวันเกิด หนึ่งร้อยเจ็ด ปี คุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูงภายในงานพระครูประหลัดสังฆรักษ์ปุญญวีขันติวีโร ประธานสงฆ์ได้นำสาธุชนผู้มีบุญทุกท่านสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยและปฏิบัติธรรมเจริญสมาธิภาวนาก่อนที่กัลยาณมิตรสุชาติวิเศษแสนจะได้เปิดกรวยสักการะ จากนั้นตัวแทนสาธุชนได้วางพานดอกไม้สักการะและพร้อมใจกันสวดสรรเสริญคุณยายอาจารย์ก่อนที่จะได้ร่วมกันถวายไทยธรรมโดยมีกัลยาณมิตรจารุวรรณดวงสุวรรณนำกล่าวคำถวาย ส่วนกัลยาณมิตรสุชาติวิเศษแสนนำกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน และในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ได้กล่าวสัมโมทนียกถาเพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างบารมี ภายหลังเสร็จสิ้นพิธีกรรมทุกท่านต่างปลื้มปิติเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาปฏิบัติธรรมและทำบุญเนื่องในวาระวันคล้ายวันเกิด หนึ่งร้อยเจ็ด ปี คุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง เช่นเดียวกับวัดพระธรรมกายเท็กซัสก็ได้จัดพิธีมุทิตาคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูงในวาระวันคล้ายวันเกิดครบรอบ หนึ่งร้อยเจ็ด ปี ภายในงานสาธุชนผู้มีบุญทุกท่านได้ร่วมกันปฏิบัติธรรมเจริญสมาธิภาวนาก่อนที่จะได้ร่วมกันกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานโดยมีกัลยาณมิตรเมปธรรมวงศ์เป็นประธานนำกล่าวคำถวายจากนั้นทุกท่านได้ร่วมกันตักบาตรแด่คณะสงฆ์ ส่วนภาคบ่ายเป็นพิธีมุทิตาเนื่องในวันคล้ายวันเกิดครบรอบ หนึ่งร้อยเจ็ด ปี คุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูงโดยกัลยาณมิตรสำเนียงนวลแสงสีได้เปิดกรวยธูปเทียนแพ ก่อนที่ทุกท่านจะได้ร่วมกันสวดสรรเสริญคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง หลังจากนั้นได้ถวายปัจจัยไทยธรรมภายหลังเสร็จสิ้นพิธีกรรมทุกท่านต่างปลื้มปิติเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาสั่งสมบุญร่วมกันในครั้งนี้
กลับมารับชมข่าวสารงานบุญได้ใหม่ในช่วงเวลาถัดไป สำหรับช่วงนี้ สวัสดีค่ะ
ก็มีความปลาบปลื้มนะคะที่ได้มาเตรียมงานในขณะที่พระจะเดินนะคะ ทุกๆปีที่ผ่านมารวมทั้งปีนี้ก็ได้มาต้อนรับพุทธบุตรและพัฒนาวัดทุกวัดนะคะ ให้เป็นบ้านวัดโรงเรียนมีความสมัครสามัคคีกันนะคะ ได้ฟื้นฟูพระพุทธศาสนาค่ะ รับบุญตรงนี้ก็ถือว่า เป็นหนึ่งในล้านนะคะที่จะได้มาทำหน้าที่ตรงนี้ คนตั้งเยอะแยะมากมาย แต่ไม่ได้มีโอกาสดีๆอย่างพวกเรานะคะ เพราะฉะนั้นงานตรงนี้เป็นสิ่งที่เราได้บารมีสิบทัศนะคะ ได้วิริยะได้ขันติ แล้วก็ได้ทุกๆอย่างที่ เป็นงานของพระเดชพระคุณหลวงพ่อค่ะ ขอกราบขอบพระคุณนะคะที่ให้ได้รับโอกาสโอกาสมาทำบุญใหญ่ๆแบบนี้ค่ะ โชคดีที่เรามีพระเดชพระคุณหลวงพ่อนะคะ เป็นผู้นำแห่งกองทัพธรรมของพวกเรา ที่ทำให้เรารู้ว่าคนเราเกิดมาทำไมตายแล้วไปไหนนะคะ ไม่ได้เกิดมาฟรีๆนะคะ ใช้ชีวิตสิ้นเปลืองแล้วก็ตายจากโลกนี้ไปก็ไม่มีบุญไม่มีอริยทรัพย์ติดตัวไปนะคะ เราจึงเสียสละเวลาหาเงินทางโลกนะคะ มาหาอริยทรัพย์เพื่อติดตัวไปทุกภพทุกชาติตามติดพระเดชพระคุณหลวงพ่อค่ะ
การที่เราสามารถ นิมนต์พระจำนวนมากๆนะเป็นพันๆรูปเนี่ยมา โปรดญาติโยมในที่ต่างๆได้เนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าปลื้มปิติแล้วก็เป็นเรื่องที่ดีงามเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากจะเป็นกำลังใจให้คณะกรรมการจัดงานนะครับ ได้ดำเนินงานในลักษณะนี้นะครับ ต่อเนื่องแล้วก็ขยายเพิ่มมากขึ้น ไปจนไม่มีที่สิ้นสุดนะครับเพราะว่า ประเทศไทยเรากว้างใหญ่ไพศาลนะครับแล้วก็ โอกาสที่ ลูกหลานเยาวชนแล้วก็คนทั่วไปจะได้มีโอกาส ทำบุญใส่บาตรแล้วก็ปฏิบัติธรรมกับพุทธบุตรเนี่ยหายากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าพวกเราได้ช่วยกันเนี่ยก็จะทำให้สังคมเรามีความสงบสุขแล้วก็มีความเจริญงอกงาม ในทางธรรมเนี่ยเพิ่มมากขึ้นขยายเพิ่มมากขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากให้จัดทุกๆปีนะครับปีละหลายๆครั้งยิ่งดีครับ